สวัสดีค่ะ มื้อนี้แจงสิพาไปเที่ยว Costco เด้อค่ะ จ้า พาเข้าเมืองนำเพิ่นอยู่เด้อค่ะจ้าจังใดกะ ไปเที่ยวนำแจงเนาะค่ะเนาะปะ Let's go เด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน Costco ที่แจงเอามาฝากเด้อจ้าจ้าแจงก็บ่สามารถที่สิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งหลายเด้อค่ะเพราะว่าแจงก็เกรงใจลูกค้าผู้อื่นคือกันเนาะค่ะเนาะบ่อยากไปละเมิดความเป็นส่วนตัวของเพิ่นหลายค่ะ อันนี้ค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ เป็นอีหยังคะนี่คือขวดเหล้าค่ะ เป็นรูปปลาเพิ่งสิเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตค่ะงามงามค่ะพี่น้องจ๋าเอามาฝากกันจ้าจ้านี่ก็เป็นโอ้ยสวนของหวานค่ะ ซึ่งถูกใจซานตาคลอสจอนมากค่ะ เพิ่นมักของหวานจ้าจ้าตอนนี้ก็เป็นที่ว่าแจงช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะกำลังสิเอาของขึ้นรถค่ะจ้า แจงกะออกมาจาก Costco แล้วจ้า โอ้ยมื้อนี้คนหลายคักหลายแน่หลายอีหลีอีหลอปานหมดค่ะ แตกอยู่ยั่วยั่วอยู่จนว่าวินหัวจ้าเอ้ยจ้ากำลังสิกลับบ้านค่ะ ตอนนี้จ้าจังใดกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออืมกะบ่แม่นแต่สิพาไปเที่ยวป่าเด้กะพาเข้าเมืองนำบ้านนำเมืองเขาเจ้าอยู่เด้จ้า โอเคค่ะ จังใดกะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อจ้า ไปแล้วค่ะหวัดดีค่ะ บ๊ายบาย